สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 28 มีนาคม 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเนาะ12 แท่งก็เหลือแค่ประมาณหมื่นไม่ถึงหมื่นจุดนะฮะ 9,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะก็ยังไม่ไปไหนไกลก็ยัง confirm อยู่นะฮะผลปรากฏว่านะฮะก็ยังคงอยู่ในกรอบนะฮะยังไม่ไปไหนไกลนะฮะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็นกรอบการพักตัวของฝั่งขาขึ้นก่อนนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเบรกย่อนั่นเองนะครับ ส่วนสัญญาณส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ บอกว่ายังขออยากจะพักตัวต่อนะครับ ยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดูเรื่องของ Action Market ที่เป็นเกณฑ์ด้วยนะครับ ว่าเป็นไปตามเทคนิคข้อหรือไม่นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะแต่เหมือนจะไม่อยากจะขึ้นอยู่ก็คือเบรกก็ตรงๆกันนะฮะว่าสัญญาณกำลังพักตัวทำไมกราฟยังคงพักตัวเพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แล้วมีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยเพราะว่าแรงซื้อแรงขายนั้นนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ และก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเมื่อไม่มีแรงซื้อแรงขายนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟไม่มีปริมาณ volume นะฮะลักษณะก็จะยังไปไหนได้ไม่ไกลหรือเรียกอีกชื่อว่าอาจจะเป็น demand effective เพราะว่าอยู่ในแนวที่เป็น resistance เดิมอยู่นะครับ แต่อันนี้เนาะเป็น time frame ที่ใหญ่นะครับ จะต้องเอาไว้เป็นกรอบการวางแผนในการเทรดเท่านั้นนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น ในระยะใกล้นะครับ ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อประกอบกับนะครับ ยังติดเส้นแนวจิตวิทยาหลักก็คืออยู่ที่สักประมาณราคาที่อยู่สักประมาณ 2,000 นะฮะดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่าจิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนนั้นนะจะส่งผลค่อนข้างเยอะนะครับในเอฟเฟกหรือว่าเป็น panic ของ ในแนวราคาอยู่บริเวณนี้นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้ลงอยู่แล้วนะครับ ว่าเขามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกนิดนึง แต่เปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีไม่เยอะแล้วมันจะมากึ่งๆนะฮะแต่เขาอยู่ในช่วงที่ปลายเทรนนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway กว้างๆนะฮะผลปรากฏว่าก็คงเป็นกรอบ นะฮะที่เราคาดการไว้นะฮะก็ยังคงไม่ไปไหนได้ไม่ไกลเนาะเพราะว่าเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่บริเวณนี้นะฮะเราบอกว่ามีโอกาสที่จะสร้าง demand zone เนาะแต่จากราคาปัจจุบันนะฮะย่อตัวลงมาต่ำกว่า 3-3,000 จุดนะฮะก็จะกลายเป็น SL zone นะตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า demand zone อยู่นะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าบริเวณนี้นะครับเกิดแล้วนะครับเราจะเหมารวมว่าตรงนี้ยังคงเป็น demand zone อยู่นะครับในกรอบการวางแผนของเรานะครับก็อยู่ซิกสักประมาณ 5-6,000 จุดจากราคาปัจจุบันนี้มีโอกาสจะขึ้นแล้วและเมื่อ week ที่แล้วนะ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะเรายังคงสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high อย่างน้อยจะต้องขึ้นไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาของเราก่อนนะเส้นแนวจิตวิทยาหลักเลยหรือว่าเส้นแนวจิตวิทยาโดยทั่วไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สักประมาณ 2,000 ก็ได้วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คือการพักตัวของฝั่งขาขึ้นชุดนี้นะฮะฝั่งขาขึ้นชุดนี้อยู่บริเวณนี้นะครับนะเหมือน week ก่อนนะครับเดินทางขึ้นมาแล้วก็สักประมาณเกือบ 20,000 จุดนะฮะตอนนี้ก็เกิดการพักตัวอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทำไมกราฟมันยังคงพักตัวแบบนี้เพราะว่าตลาดนั้นนะครับมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงดีกว่านะครับแรงซื้อนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและก็เช้านี้นะฮะก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นก่อตัวเช่นกันนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็จะสังเกตตามลักษณะหรือว่าตามกลไกเบื้องต้นนะครับเรียนไปแล้วว่าตอนนี้นะฮะ แรงซื้อกำลังจะเพิ่มขึ้นกระเดิบขึ้นมาหน่อยนึงในฝั่งซ้ายนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับในฝั่งขวาก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยทั่วไปตามกลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงพอๆกันทำให้กราฟยังคงเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นจะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังเป็นสัญญาณที่ขยับขึ้นที่ไม่แข็งแรงนะครับรอให้เกิดรอบสัญญาณที่ชัดเจนก่อนแต่อย่างน้อยยังคงอยู่ในกรอบนะการลงทุนใน week นี้นะครับก็คือประมาณ 6,000 จุดนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับหากลงมาต่ำกว่านะ 3,000 จุดก็จะกลายเป็น SL Zone นะครับจากราคาปัจจุบันนะครับเดินทางขึ้นไปสักประมาณ 4,000 จุดนะครับก็จะกลายเป็น TP Zone ดังนั้นนะครับลักษณะการลงทุนในกรอบก็จะกรอบนี้ส่วนกรอบ Money Management นะครับทุกคนก็เรียนไปแล้วนะครับก็อยู่ที่สักประมาณ 12,000 จุดเป็นอย่างต่ำนะครับ 12,000 จุดแต่นะฮะ การลงทุนของเรานะฮะก็อยู่ที่สักประมาณวันอาทิตย์นี้นะฮะประมาณ 4,000 จุด 12,000 จุดก็ประมาณ 30% กว่าๆอันนี้ก็พอรับได้สำหรับนักลงทุนอาจจะเป็นความเสี่ยงการบริหารพอร์ตนิดนึงนะครับเพราะว่าเกือบ30 ในช่วง 30-40% นะครับใครรับได้ก็ มีความเสี่ยงในระดับหนึ่งนะฮะถือว่ายังไม่เยอะนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับทำให้รอบสัญญาณนี้นะครับเดินทางมาแล้วนะฮะ30 แท่งก็ราคาก็อยู่ที่สักประมาณเกือบๆ 2,000 จุดนะครับราคาที่ดีที่สุดก็ 3,000 กว่าจุดนั่นเองนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้เขาบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะมีกึ่งๆเนาะผลปรากฏว่านะครับ Action Market นะครับลากลงมานะครับที่ทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมยังคงลงมาอยู่ในกรอบนะฮะกรอบ sideway ที่ ผลพวงจากเมื่อ week ที่แล้วที่เป็น sideway กรอบกว้างนั่นเองยังไม่เดินทางนะครับอาจจะมีการเคลียร์ออเดอร์สั้นไปบ้างแต่ออเดอร์ยาวยังอยู่นะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับนะฮะยัง confirm ว่าอยากจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่ชัดเจนว่าจะเดินทางสักเท่าไหร่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเมื่อวานเกิดการกระชาก2วันแล้วทำให้เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะครับตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่านะเขาที่เขากระเตื้องขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นการพักตัวของ Action Market ที่ 2-3 วันที่ผ่านมาเป็นการพักตัวของฝั่งขาลงนะครับอาจจะขึ้นเล็กๆนะแต่ก็ยังไม่แข็งแรงนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับเช้านี้นะฮะแรงซื้อนะครับขึ้นมาอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กลับลงไปแล้วนะครับอาจจะมีเรื่องของนะฮะ demand effective ในช่วงกระชากของสัญญาณนะครับในช่วงสัญญาณเปิดตลาดก็อยู่ที่สักประมาณนะ ไม่ถึงพันจุดนะน่าจะเป็นการเป็นบอร์ดนะฮะหรือว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นมากกว่าที่จะ ลงทุนในการ เคลื่อนที่ของกราฟในช่วงตลาดเปิดหรือว่าปลายเข็มนะใครเรียนไปแล้วนะเรื่องเทคนิคปลายเข็มนะไม่ได้ไม่ ใครเรียนยุคแรกๆเนาะก็น่ามีเคยเรียนไปแล้วแต่ยุคหลังๆไม่ได้สอนเรื่องนี้แล้วนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอันนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าณแท่งปัจจุบันที่เป็นแท่งสีแดงนี้นะครับไม่ได้เกิดจากแรงขายที่แท้จริงนะครับใครเรียนไปแล้วนะฮะอันนี้เกิดจากการลดลงของแรงซื้อนะครับด้วยเอฟเฟกต์เรื่องด้วยนะครับเรื่องของสัญญาณที่เกิดขึ้นเอาแนวเส้นจิตวิทยาหลักนะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วพันจุดเนาะน่าจะมีนักลงทุนที่เปิด position buy นะครับนะมีการเคลียร์ position buy ออกไปดังนั้นนะครับเมื่อ position buy หายไปจากตลาดมันก็จะทำให้ นะฮะฝั่ง sell ที่ยังคงอยู่นะจะเกิดแท่งแดงๆพวกนี้นะครับเราเรียกว่านะฮะไม่ใช่เกิดจากแรงขายที่แท้จริงมันคือการลดลงของแรงซื้อนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็น่าจะพอจำได้นะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะครับยังคงอยู่ในกรอบปลายเทรนนะครับการพักตัวปลายเทรนจะต้องให้เขาสร้างนะฮะกรอบการเคลื่อนที่อีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับถึงจะเดินทางนะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ปลายเทรนค่อนข้างจะกรอบกว้างนะครับเป็นผลพลอยมาจาก week ที่แล้วนะครับที่เป็นนะฮะที่เป็น action market ที่สวนทางกันเนาะทางเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะครับแล้วก็ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะฮะเราก็วิเคราะห์กันมานะว่ามันอยู่ปลายๆนะใครเรียนไปแล้วนะครับปลายเทรนอยู่ตรงนี้นะเทรนเริ่มอยู่ตรงนี้นะฮะเดินทางมาเกือบ 20,000 จุดนะฮะดังนั้นเกิดการพักตัวเนาะเกิดการพักตัวอยู่สักประมาณ 4-5,000 จุดนะฮะก็สักประมาณ 25% อันนี้เป็นเรื่องปกติที่เรียกว่า demand effective expansion นั่นเองนะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินเนี่ยนะฮะวีคนี้ก็ยังคงทำให้ปัจจัยกระทบค่าเงินนั้นนะครับไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักเท่าไหร่ด้วยตัวเลขต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับยังคงส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะฮะมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในระดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับส่วนปลายปลายสัปดาห์โน้นนะครับเรื่องของนะฮะตัวเลข GDP ประจำ quotation นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่ขยับแข็งค่าขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะก็คือไม่เยอะนั่นเองนะครับยังคงทรงๆนะครับค่าเงินดอลลาร์ยังคงทรงๆตุ้มๆต่อมๆอยู่ดังนั้นก็จะมีโอกาสนะฮะที่จะส่งผลให้ราคาทองคำนั้นเกิดการเบรกหรือว่าเบรกรอหรือว่าเบรกปลายเทรนก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะ breakout หรือว่าจะเป็น sideway ออกข้างซะมากกว่านะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะ time frame นี้นะครับในระยะ time frame week นี้นะครับยังคงกลับมาอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะฮะยังไม่เดินทางเนาะนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ